นำเรื่องเสนอครม. 17 มิถุนายนนี้รอลุ้นเงินอ้อยสด69 บาทต่อตันหยุดช่วยเหลือด้วยตัวเงินมาตรการอื่นช่วยเหลือแทน เรามาติดตามข่าวสารอ้อยและน้ำตาลกันต่อเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมีข่าวสารแจ้งให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยรับทราบข่าวสารกันเช่นเดิมนะครับเรามาติดตามกันต่อนะครับในส่วนของเงินช่วยเหลืออ้อยสดนะครับซึ่งจะนำเรื่องเสนอเข้าสู่ครม.ในวันที่17มิถุนายนนี้นะครับและอีกเรื่องนะครับจะเป็นในเรื่องของที่ทางรัฐบาลนะครับจะหยุดช่วยเหลือนะครับในส่วนของการตัดอ้อยสดนะครับด้วยตัวเงินนะครับและจะมีมาตรการอื่นนะครับช่วยเหลือทดแทนนั่นเองครับ นายสมชายสุวจิตานนท์นะครับกรรมการผู้แทนโรงงานได้เสนอว่าการรับซื้อใบอ้อยนะครับจะอยู่ที่ความสมัครใจของผู้ซื้อคือโรงงานนะครับและผู้ขายคือชาวไร่อ้อยซึ่งไม่ได้หมายความว่านะครับทุกโรงงานจะต้องรับซื้อใบอ้อยและก็ไม่ใช่ว่าชาวไร่อ้อยทุกรายนะครับที่จะขายใบอ้อยซึ่งการรับซื้อใบอ้อยนั้นนะครับปัจจุบันก็จะมีกลุ่มพ่อค้าคนกลางนะครับที่รับซื้อใบอ้อยจากชาวไร่อ้อยนะครับอยู่ที่ประมาณ50จนถึง100บาทนะครับโดยมีเครื่องม้วนอัดใบอ้อยนะครับไปเก็บอ้อยไว้ส่งขายให้กับทางโรงงานในราคาตันละ800จนถึง900บาทนะครับ ดังนั้นนะครับในส่วนของเงินช่วยเหลือพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับที่ขายใบอ้อยจำนวนตันละ200บาทก็จะต้องถึงมือพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับไม่ใช่ถึงพ่อค้าคนกลางนะครับที่รับซื้อใบอ้อยส่งโรงงานนั่นเองครับ นายวิรัตทวีปิยมาพรนะครับกรรมการผู้แทนโรงงานได้สอบถามในส่วนของเงินช่วยเหลือชาวไร่อ้อย69บาทต่อตันนะครับเป็นในส่วนของการช่วยเหลือเฉพาะชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสด 100% ใช่หรือไม่ทางด้านประธานกรรมการนะครับได้เสนอในส่วนของมาตรการสร้างแรงจูงใจนะครับให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่เก็บเกี่ยวอ้อยสดคุณภาพดีร้อยละ100นะครับชาวไร่อ้อยนะครับจะได้รับเงินช่วยเหลือนะครับจำนวนประมาณ69บาทต่อตันเนื่องจากข้อมูลการผลิตในปีที่ผ่านมานะครับมีชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดคุณภาพดีนะครับจำนวนเกินครึ่งของชาวไร่อ้อยและเกณฑ์การช่วยเหลือของปีที่ผ่านมานะครับจะให้พี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับตัดอ้อยสดคุณภาพดีทั้งหมดนะครับอยู่ที่ประมาณ120บาทต่อตันซึ่งพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับที่ตัดอ้อยสดเกินครึ่งนะครับ จะได้รับในส่วนของจำนวนเงิน60บาทต่อตันซึ่งชาวไร่อ้อยที่ไม่ตัดอ้อยสดคุณภาพดีนั้นนะครับ จะไม่ได้รับในส่วนของการช่วยเหลือเลยนั่นเองครับ แต่จะได้รับเป็นเงินนะครับช่วยเหลือเพื่อนำไปปรับปรุงพื้นที่แปลงปลูกอ้อยนะครับหรือการปรับปรุงไร่ซึ่งชาวไร่อ้อยนะครับที่ถูกลักลอบเผาทั้งหมดนะครับจะได้รับเงินไปปรับปรุงไร่นะครับจำนวน120บาทต่อตันซึ่งมีอ้อยที่ถูกลักลอบเผานะครับ จะได้รับในส่วนของจำนวนเงินอยู่ที่60 บาทต่อตัน ดังนั้นนะครับเมื่อพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับได้รับเงินช่วยเหลือเพื่อปรับปรุงไร่แล้วนะครับจะต้องสิ้นสุดลงนะครับ ในส่วนของเงินช่วยเหลือนะครับไม่มีการให้ความช่วยเหลือในทุกๆปีนะครับและในส่วนของฤดูกาลในปี 2567/68 นี้นะครับ จึงจะได้มีการกำหนดในเรื่องของมาตรการนะครับเพิ่มรายได้จากใบอ้อยและยอดอ้อยโดยขอรับเงินสนับสนุนจากทางรัฐบาลนะครับในการรับซื้อใบอ้อยและยอดอ้อยนะครับเพื่อเป็นวัตถุดิบของพลังงานซึ่งจะป้อนเข้าสู่โรงงานผลิตไฟฟ้าชีวมวลของโรงงานนะครับที่จะใช้เป็นพลังงานชีวมวลและนำไปเพิ่มราคานะครับการรับซื้อใบอ้อยและยอดอ้อยอีกนะครับตันละประมาณ300 บาทนะครับหรือเท่ากับนะครับ51 บาทต่อตันอ้อยนั่นเองครับ โดยการจัดสรรนะครับเป็นส่วนเพิ่มนะครับในส่วนของราคาขายใบอ้อยและยอดอ้อยนะครับแก่พี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับที่ตันละประมาณ200 บาทนะครับหรือเท่ากับนะครับ35 บาทต่อตันอ้อยและเป็นส่วนเพิ่มนะครับให้กับทางผู้รับซื้อใบอ้อยนะครับและยอดอ้อยตันละประมาณ100 บาทนะครับหรือเท่ากับ17 บาทต่อตันอ้อยนั่นเองครับ นายวีรศักดิ์ขวัญเมืองกรรมการผู้แทนชาวไร่อ้อยนะครับซึ่งได้เสนอว่าเห็นด้วยกับมาตรการที่เสนอนะครับแต่ในทางปฏิบัติผู้รับซื้อใบอ้อยโดยทั่วไปจำนวนน้อยมากเช่นในส่วนของโรงงานน้ำตาลมิตรผลนะครับก็รับซื้อใบอ้อยไปผลิตกระแสไฟฟ้าในจำนวนที่จำกัดและจุดรับซื้อใบอ้อยและยอดอ้อยนี้นะครับเมื่อชาวไร่อ้อยเป็นผู้รวบรวมใบอ้อยส่งขายให้กับทางโรงงานด้วยตนเองซึ่งจะมีจุดรับซื้อที่ใดนะครับจะเป็นการขายให้กับทางโรงงานโดยตรงหรือขายให้กับทางผู้รับซื้อที่จะเป็นผู้ขนส่งไปยังโรงงานนั่นเองครับ นายสิทธิบูรณ์รัชตะสุวิโรจน์นะครับกรรมการผู้แทนชาวไร่อ้อยซึ่งได้เสนอว่าชาวไร่อ้อยนะครับเห็นด้วยกับมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่เก็บเกี่ยวอ้อยสดคุณภาพดีเพื่อลดฝุ่นปัญหา PM 2.5 ที่เสนอนะครับมีข้อสังเกตและข้อคิดเห็นว่าการเก็บใบอ้อยและยอดอ้อยนั้นนะครับจะมีการลงทุนในเรื่องของการซื้อเครื่องจักรนะครับและอุปกรณ์ในการม้วนเก็บใบอ้อยและยอดอ้อยนะครับซึ่งจะมีราคาที่สูงมากซึ่งทางรัฐบาลนะครับก็ควรจะมีกรอบหรือนโยบายนะครับที่ชัดเจนนะครับเพื่อช่วยเหลือในส่วนของเครื่องจักรตรงนี้นะครับให้กับทางพี่น้องชาวไร่อ้อยซึ่งอาจจะไม่เพียงพอนะครับในเรื่องของการเก็บเกี่ยวใบอ้อยได้นั่นเองครับ
สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตาม ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา และพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ